ทุกคนตอยมีคอร์สของตัวเองคอร์สแรกแล้วนะคะ ตื่นเต้นมาก ๆ เลย วันนี้เอาบรรยากาศมาฝากค่ะ เป็นคอร์ส Young Entrepreneur ความตั้งใจของเราก็คือเราอยากให้คนเรียนเนี่ยเรียนรู้เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต เพราะว่า purpose ของเราคือเราต้องการเปลี่ยนดักแด้ให้เป็นผีเสื้อ ไม่ว่าตอนจบผีเสื้อตัวนี้จะบินอยู่ในบ้าน FIT U หรือจะบินไปนอกบ้านสวยงามเสมอค่ะ ตอยชอบเรียน ชอบแชร์ ชอบเห็นคนอื่นเติบโตมันคือความสุขที่สุดเลย แล้วมันก็เป็น purpose ในชีวิตของตอยด้วย จริง ๆ วันนี้เอาหนังสือมาให้ทุกคนยืมด้วย แต่ว่าสอนมัน ลืมบอกนักเรียนเลยว่าเรามีหนังสือมาให้ยืม วันนี้ก็จัดห้องให้บรรยากาศเป็นกันเอง แล้วก็ครีเอทีฟนะคะ ตื่นเต้นมากๆ แต่ก็ดีใจมากๆเลยที่คลาสนี้ วันแรกผ่านไปได้ด้วยดี เราจะเรียนกันทั้งหมด 4 week แล้วก็นักเรียนคุณภาพทุกคน ในคลาสก็จะมี FIT U ชงให้กินเพื่อเติมพลังกายแล้วก็พลังสมองด้วยนะคะ เพราะตอยบอกนักเรียนเสมอว่าต้อง grow yourself before grow your business
แล้วก็คลาสนี้เราจะเน้นการลงมือทำจริงแล้วก็ group discussion
เป็นหลักเพราะว่าทำให้การเรียนเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุดแบบเรียนแล้วไม่คืนครูเปลี่ยนชีวิตได้จริง